อ่าเด็กๆคะวันนี้ครูเจี๊ยบจะพาเด็กๆมาทดลองเรื่องโอ๊ะน้ำโดนเบียดอ่ามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะ
ขวดน้ำมะนาว
อ่ามีอะไร
ส้ม
ส้ม
มะนาว
อ่าแล้วก็ไข่อ่าแล้ว
ก็ไข่
อันต่อมาก็คือ
หลอด
หลอดอ่า ต่อมาคือ น้ำอ่า เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองมาเอาหลอด เสียบใส่ใน
ลู
รูเห็นไหมคะครูเจี๊ยบเจาะรูไว้อ่าเนาะน้องจ๋าออกมา อ่ะยืนตรงนี้ค่ะยืนด้านข้างอ่ะเอาหลอดเสียบ
อ้าย
เสียบใส่ไปในรูอ่ะส่วนอันนี้อ่ะเดี๋ยวครูเจี๊ยบเสียบให้นะคะ เสียบได้ไหมคะ
เยอะเขียน
อ่าเสียบได้แล้วใช่ไหมคะอ่าเสียบได้แล้ววางไว้ค่ะอ่าใส่นา อ่าพี่จ๋าจับขวดไว้ เออ ใส่นาเทน้ำลงไป อ่าเด็กเห็นไหมคะว่าเมื่อเด็กๆเทน้ำลงไปในขวดแล้วน้ำสองขวดของเด็กๆมีปริมาณที่ทำไมคะ
เบียดเบียด
เท่ากัน มันเบียดน้ำมันโดนเบียดหรือยังคะ
ยาง
ยังเพราะน้ำมันอยู่ในไหนอยู่ ในขวดแล้วเวลาเด็กๆเทน้ำลงไปสังเกตได้ไหมว่าเด็กๆเทน้ำยังไม่ถึงอะไร
ขวด หลอด
เออยังไม่ถึงหลอดมาดูซิว่าน้ำมันจะโดนเบียดได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวให้โตโร่มาเราเอาไข่ใส่ลงไปในน้ำสิคะ อ่ะเด็กๆดูสิคะว่านะว่าไข่จะจมหรือจะลอย
ลอย
อ่ะจะจมหรือจะลอย
ลอย
อ่าอันนี้ไข่มันทำไม
จม
จมลงไปเลย อ่าเม้งมาเอามะนาวเด็กๆว่ามะนาวจะจมหรือจะลอยคะ
จม
โจอ่า มะนาวทำไมคะ
จม
อ้าวมะนาวจมนะคะจมไปสองอย่างแล้วมะนาวจมไข่ จมแล้วน้ำมันโดนเบียดขึ้นมาหรือยัง
ย่าง
อ่าน้ำมันยัง
มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่ถึงหลอดอ่า
หลอด
จ๋าจ๋ามาเอาส้มใส่ลงไปสิคะ
ลอย
ส้มทำไม
ลอย
น้ำโดนเบียดหรือยังยังใช่ไหมคะอ้าว ไหนมาเอาส้มใส่อีกหนึ่งลูก ใส่ลงไปเลย น้ำทำไมคะ น้ำมันทำไม น้ำมันโดนเบียดแล้วน้ำมันก็ทำไมคะ
น้ำไหลออกมา
ไหล ออกจากไหน
ขวดแก้ว ขวดแก้ว
อ่า
คุณเจี๊ยบแล้วอีกอันหนึ่ง
น้ำมันก็ไหลจากขวดใช่ไหมคะ อ่า อันนี้แหละที่เขาบอกว่า โอ๊ะ ทำไมน้ำมันถึงโดน เบียด อ่า ถ้าใส่ ถ้าใส่มะนาวลงไปอีก อ่า น้ำมันจะไหลไหมคะ อ่า ปิ๊เรามาใส่มะนาวลงไปอีกสิคะ
คุณเจี๊ยบ ใส่มาเลยเว้ย
อ่า น้ำมันก็โดน เบียดอีกใช่ไหมคะ อ่า อ่า ใส่ให้หมดเลย เมไอ นะพี่นารินมาใส่ไข่ดูสิคะ พี่ลีลองใส่ไข่ลงไปอีก อ่า
ใส่อย่างเยอะแหละคุณเจี๊ยบอ๋อเหมือนฟองน้ำเลย
อ่า